ครับสวัสดีครับ วันนี้กินข้าวบ้านพรานพรครับ
ฮะ
ต้
เอามาดิ
มปลาสวายครับ
เอาดิ มาซีกเดียวพอ
ต้มยำปลาสวายครับ
หัวมัน
นะครับหัวปลาสวาย นะครับ
บูดเลย ขวัญชุย
โอ้โหนี่ ไข่ นะครับไข่ นี่ครับไข่คั่วครับ วันหยิบโชว์นะ ไข่คั่วนะครับ
นี่แกงหน่อไม้
นี่ครับแกงกะทิหน่อไม้ครับ นี่ เราซูมให้ดูเลย
ขาดไม่ได้คือ
ตำถั่วครับใส่มะกอกถั่วปีนะครับ
ด้วยที่
สีเขียว
ขูดที่โคกกิน
นะครับแล้วก็นี่คือ ต้มยำหัวปลาสวายครับ สุดยอดมาก นะครับวันนี้มาครับ
ช้อนทำไมสองอันกินคนเดียว
อันนี้คือ น้ำพริก ฟ้าผ่าครับ พริกสด
ฝนก็ไม่ตก
แล้วก็
ถ้าผ่าได้
พริกไทยแล้วก็ อันนี้
มันลม
ลวกดอกมะรุมครับ
หมด
มาครับวันนี้โอ้โห รัดคิวกินก่อนวันนี้
ค่อยๆสดนะ
ไม่อะ
ร้อน มันบูด
วางโหกเลยนะ มาแล้วครับโอ้โห
เอามาก่อนนะ
โอ้โห ดูครับ นี่ครับโอ้โหหัวปลาสวายนี่ สุดยอดมาก เป็น สุดน้ำก่อน ผมขออนุญาตยกนี่ครับ ยกมาเลาะในถ้วยเลยนี่ นะครับ จัดสองชามนะครับคนละชามเลยให้สะใจไปเลยครับวันนี้ เพราะว่าพานบอกว่า โอ้โห หาหัวปลาสวายมา ครับ โอ้พอแกะนะพี่พรนะ ละลายเลย
มากินข้าวบ้านผมครับพานพร
ครับโอ้โห หน้าหนาวนี่เขาได้มี ได้กินอร่อยเยอะครับ
มายังไง
โอ้โหนี่
เอายากันยุงทำไมดับหมด
ตอนนี้ยุงหมดแล้วพี่
ฮะ
ยุงหมดแล้ว
มันก็ดับ โน่นก็ดับ เนี่ยไม่ดับมันอยู่
หัวปลาสวายนี่นะ สุดยอดในเรื่องการ
ไปเอาผ้าขี้ริ้วให้อาจารย์นะ
สุดยอดในเรื่องการแทะครับ
สุดยอด
เอา
นี่คน
เขาไม่ใส่กระดูก ไม่ใส่กระดูก
นี่ครับ พริกผ่า
อร่อย
เอาแล้วทำไมถึงเอา
อะไรอีก
เรียง
ตามไปเนี่ย
อย่างนี้
น้ำจิ้มนะ เนี่ย
สุดยอด
ถ้าเป็น
น้ำจิ้มหอยแครง
มาแกงมันฟูเนาะ
ไม่ได้กินมันหลายปีแล้วเอาไป
จริงๆ จริงแรง
ทางอาจารย์
ผมไม่ได้กินมาหลายปีแล้วหอยแมงภู่เนี่ย
จริงๆไม่ใช่ว่าแต่อาจารย์และพี่เหมือนกัน
เพราะว่า ไม่รู้อะเวลาเราซื้อ มันจะทำถุงจิ้มโป่งๆนะ ทำถุงใหญ่ๆเหมือนได้เยอะ
น้ำจิ้มต้องมาทำเอง นะ
ทำป่องๆเลย ถุงมันก็พองเลยวะ
มันเยอะ
ผลสุดท้ายหน่อยเดียว สุดยอด
หัวปลาสวาย ตำถั่วครับ ตำถั่วปี
แกงหน่อไม้ครับ
สีเขียว
ใส่กะทิ
ยังไง ได้ อะไรก็กินเข้าไป
เป็นแบบนี้ครับหน่อไม้แกงหน่อไม้
ไก่
ใส่ไก่ กะทิ
หน่อไม้ แกง ไข่
พริกเข้มข้นมาก สุดยอด อร่อยครับ
มันต้องกินแบบอาจารย์ยกทีละชิ้นเนี่ย อาจารย์ยกของอาจารย์ไหม
ได้ ทุกอย่างต้อง ยกมาครับ
เอาบ้างจะเอาให้
แล้วแทะเลยพอ
เอาไหม เอาชามให้
ก็ไม่
ไม่ใช่
พริก ฟ้าผ่าครับ ราดข้าวครับรึบ แล้วก็ ปลาครับ หัวสวายนะ โอ้โหสิ่งอื่นนี่ผมไม่รู้นะว่าหัวปลาสวายนี่สุดยอดมาก นี่ครับ เลาะเนื้อมาครับ ปึ๊บ มันจะมีปอดด้วยครับ ไม่เหงือกไม่มีเหงือก
ยกมากินทีละหัว
ใส่
ทีละชิ้นน่ะ มันจะกินได้ง่าย
ยอดมาก
อ้าว นี่เอากินเข้าไป
คนไม่กินต้องมาสั่งคนกินนะเนี่ย
แล้วก็เตะกัน
ดูเหมือนกินยากยาก
สุดยอดเลย
ยอดรุ่นใหม่ๆ
ไม่จะกินอะไรถูกเลยนะ
ตอนนี้บ้านพรานพรหนาวมากครับ หนาวจริง
พัดลมสองตัว
พัดลมกระเป๋ายุงครับ
กินปลาสวายมันต้องใจเย็น ไปนะ เดี๋ยว
สุดเด็ดตรงนี้
มีก้าง
ไข่คั่วครับ เมนูที่ถ้ามาต้องไม่ขาด
คั่วกะเพรา
กะเพรา
แต่นี้ไม่ได้ทอดเลยจัง ใส่หน่อยเดียวน้ำมัน
คั่ว
แค่หล่อๆกระทะให้มันนั่นนั่นเฉยๆไม่ได้ทอดมันแต่คั่วเอา
เราเริ่มตำถั่วครับ เริ่มมาด้วย ตำถั่วปี นะครับ
วันนั้นที่ไปเก็บมะกอกใน ธนาคารเราไปขายได้10 บาท
อ้าวกล่องขายไม่ได้
พูดไป พูดไปเดี๋ยวเขาได้ยิน
เอ้าใครจะไปได้ยิน
ขายได้
อ๋อ
โอ้ที่นู่นคนเขาขายเต็มเลยกระจาดขนมจีนนะ10 บาท ลงไปซื้อ
โลละ2 บาท
ลูกละ2 บาท คือเอามากินมันเหลือจาก
ผมไม่กล้าไป ตรงบ้านมาเจ้าเนี่ย
เจ๊เจ๋วเนี่ย
ขับรถมามันหอมเนาะ หอมจริงเนาะ เดี๋ยวทีละมันนี่อร่อย
จริงว่ะ ไม่อร่อย จานว่าอร่อยนะ เปรี้ยวว่าไม่อร่อยเหมือนเดิม
นัวนะผมว่ามันนัว
ใส่กะทิไป
ตำถั่วตับทุกอย่างเลยเพราะ มันจะเป็นตำเดียว
ว่าบาปปลูกทิ้งๆลงฟางก็ยังได้กิน ปลูกทิ้งปลูกฟางก็ยังได้กินอยู่ น้ำก็ไม่ได้ลด
อร่อย
อร่อยก็กินเข้าไปคุณบอลเอ้ย
ใช้มือครับ หาเนื้อเลย
พริก
แจ่วไหมป้า
อร่อย
ไม่เคยผิดหวัง มีหอยหน้านะ
ใช่
เชอรี่ก็ได้ หอยหน้าเชอรี่
ปลาสวายเป็นการก้างแข็งครับ มันอย่าให้สัตว์เลี้ยงกิน มัน เคี้ยวไม่ละเอียดนะครับ ปลาสวายเนี่ย สัตว์เลี้ยงหลีกเลี่ยงเลย เนื้อโอเคแต่ เนื้อก็จะ ซุย ผมเลี้ยงแมวไม่กินนะมันซุย เนื้อดุไม่กิน
แต่พี่พรมันคิดถึงอาจารย์มันไม่เห็นแบบนี้เลย
อืม
ส่วนนี้เดี๋ยวอาจารย์มา เก็บตักต้มเนี่ยให้จริงๆด้วย
เออแข็งมาก
ใช่
เขา ขา
ทำแข็งนะขายที่
อืม มาก
เรากินของนอน
มันยุ่งหมากิน โอ้ยครับ ไม่แบบ อืม อืม อืม
พอ
อืม มันไม่ต้อง
พอเยอะ
เฮ้ย ให้เย็นเลย ให้เย็นข้ามมาก่อน เดี๋ยวเพิ่มข้าว อืมนี่ก็
สุดยอดเลย
อืมอืม เปรี้ยวตัด นิด หัวสวายครับจะมีมัน เป็น คอลลาเจน อืม ไม่ได้กินบ่อยๆครับหัวสวาย นานกินที จะมีคอลลาเจน นุ่ม จะไม่อร่อย ถ้าหมูก็คงเป็นสามชั้น
ทนายตั้มโดนเสี่ยงลงขัน ในคุก
ทำเขาเยอะ
อืม
ชีวิต
เนี่ยอาจารย์
ทำเขาเยอะ
คน มันโลภเหรอฮิ
โกงเขามาเยอะ
มันโลภอ่ะ
มันไม่ได้อะ ต้องก็ยอมรับชะตากรรมเลย
มันโลภจริงๆ
อันนี้ข่าว เราจะข่าวครับ ครับ กับตัวปีนะพี่น้อง
เอาอีกป่ะต้มป่า
อยู่ไม่เอาเลย ยัง
หมดบอกนะ
นี่ยังร้อนอยู่เนี่ย
สุดยอด
เนื้อเยอะนะ เนื้อพอได้อยู่
ใช่
น้ำสดหนาอร่อยอ่ะเอาอีกเปล่าน้ำอาจารย์
มีอยู่
ฮะ
อร่อยจริงพูดถึง
ไม่
ฮะ
มันอยู่ที่คนทำ
นี่แหละคือสิ่งปรารถนาว่าสดน้ำเนี่ย
เอาอีกไหมที่ตักให้
แล้วเนาะ แต่เก็บก้างไว้ดีอย่าให้
ใช่
พริกมันเห็น ก้างมันโอ้อันตราย แข็งก้างแข็ง
มันต้องค่อยๆกิน
ก้างเก็บอย่าให้ไอ้ยึกเห็น เผาทิ้งเลย ดูก้าง มันใหญ่
เวลาเรากินนี่ มันต้องค่อย
ใช่ มันต้องนี่ก่อนนี่ น้ำจิ้มอย่างนี้นะ
ๆใช่
นี่ราดอย่างนี้เลยเนี่ย แจ่วฟ้าผ่าครับราดกับ อุ้ยโหเปื่อยเลย หัวสวายนะ นี่ครับ เนี่ย
คุณบิ๊กทำไมคุณไม่ไปนอนบนบ้านนะ คุณบิ๊ก คุณพรไม่เห็นยุบอ่ะ อะไรเนี่ย
ยังเพิ่งตักเลย
ไม่ อ้าวเหรอ ไม่เห็นยุบเลยกินข้าว
ยอดชวนกันกินดิ
กินได้เลย อาจารย์เอาหัวปลาอีกไหมพอเหรอ
อร่อย
อืม อร่อยก็กินเข้าไป ข้าวเหนียวไม่เอาใช่ไหม
ผมต้องพิราดเนี่ย
อืมนะพี่อยากกินหอยแมงภู่กับหอยแครง
โอ้โห
อาจารย์ให้
หลาย ผมว่าเกิน5 ปีนะ
พอกันแหละ ไม่ค่อยได้กินไง
แล้วนี่ วันนี้ มันเป็นแบบหอยเล็กๆพอกดิน
อืม ต้องตัวใหญ่ๆให้เราเนี่ย
เออ ไม่
หอยแครงต้องหอยแครงตัวใหญ่ๆ
ต้องเป็นหอยคางตัวใหญ่นะ
อืม
มันเต็มปากเต็มคำไอ้ลูกละคำ
ใช่
แต่เนี้ยหอยแครงมาพอกดินเนี่ย ตำถั่วปีก็ เด็ดขาดมากครับ
ตัวปีก็ได้กินได้ตำ ด้วย
ข้าวเลย ข้าวเยอะ
ความเป็นสดน้ำเลย
เอาวะนะ
แล้วโอ้ ตำถั่วก็เผ็ดแล้วนะ ฟ้าผ่าเผ็ดแล้ว
กินไปเลย โอ้โห แทะ ผมไม่ชอบ
ดู
ข้าวปะ
ถ้าจะแทะ
กินเลยแกมเลย
หัวปลาแทะหัวปลาต้องละเอียดครับ
ต้องค่อยๆกิน
โอ้โห โล่งคอเลยจัง เริ่มเผ็ดแล้ว มาลุม
โอ้โห ข้าววะ
โล่งมาก โอ้ยควันลงมาเลย อร่อยอ่ะ
หมดเลย สุดยอดเลย อร่อย
ทุกอย่างประกอบกัน ตั้งแต่ ต้มยำหัวปลาสวาย ตำถั่วไข่คั่ว น้ำพริก แกง กะทิไก่ เข้ากัน แล้วก็นี่ครับ โอ้โห
ลง
ที่บลือนั่นมายุงขึ้น บลือเสือมัน ยุงขึ้นแล้ว
ใช่
กำลังรอโอกาสอยู่ขึ้นเลย ต้องหาเสือมันปิด เสือทำชาก็ไม่อยู่นะเสือน้ำมัน ไม่น่าไปลอกทิ้ง
ย้ายน้ำให้หน่อยดิ ไปย้ายน้ำมันอ่ะ
ไป ไป
เด็กไปนอนบนบ้านไป มา
ใช่
ไป ไปเร็ว
เอาไปกินบ้านมา ไปวะ
โอ้สุดยอดมากครับ สมอยากนะ ร้อน แล้วกินในช่วงอากาศที่ เย็น
เด็กไปนอนบนบ้านไป
นี่ครับเต็มครับ
ไป คนไม่ขึ้นมันก็ไม่ขึ้น
บิ๊กก็รออยู่ครับ สุดยอดมากครับ จะไปไหนนะบิ๊กอะ
ไปขึ้นบ้านไป ไป ไปนอนบนบ้านไป
นี่ต้องขออนุญาตลาก่อนครับพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ โอ้โห